วันนี้ทำน้ำยาล้างจานนะคะ มีมะ มะกรูดแล้วก็มะนาวค่ะ ต้ม เคี่ยวรวมกันไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปกรองค่ะ เสร็จแล้วเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ จะมืดนิดนึง อืม อ่ะ กรองเลยค่ะ กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ เราก็ได้น้ำมะกรูดกูดกับน้ำมะนาวนะคะ หนึ่งหม้อใหญ่ๆ นี่ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ กำลังกรอง เดี๋ยวเราจะทำล่วงหน้าไปก่อนนะคะ น้ำมะนาวกับน้ำมะกรูด ขนาดหนึ่งหม้อนี่นะคะ อันนี้ดูให้ดูขนาดหนึ่งหม้อ เราจะใช้ เอ็น เจ็ดสิบ แค่ครึ่งกิโลนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ ครึ่งกิโล แต่ว่าเกลืออาจจะสักประมาณเกือบเกือบกิโลนะคะ ซึ่งเราจะดูปริมาณความ ความหนืดของน้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งไม่ ไม่ซีเรียสเนาะ แต่ไม่ควรเกินหนึ่งกิโลนะคะ สำหรับเกลือนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคน เอ็น เจ็ดสิบ ก่อนค่ะ อันนี้ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ครึ่งกิโลค่ะ เราก็เอาลงกะละมัง ขอให้เป็นพลาสติกหรือว่าสแตนเลสเท่านั้นนะคะ เนาะ พวกกรดผลไม้จะไม่ทำปฏิกิริยากับภาชนะที่เป็นพลาสติกกับสแตนเลสนะคะ ก็คน เอ็น เจ็ดสิบ ให้สีใสๆกลายเป็นขาวขุ่นนะคะ อันนี้เราจะได้น้ำยาที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ จะไม่มีสารเคมีเลยนะ ปลอดภัยมากเลย โดยเฉพาะสามารถเอาไปล้างขวดนมเด็กได้เลยนะคะ อันนี้ดี ดีมากๆเลย ล้างถ้วยล้างจานปลอดภัยจริงๆค่ะ แล้วสิ่งที่น่าจะเอาไปทำ น่าจะเอาไปใช้ก็คือการล้างขวดนมเด็กนะคะ เพราะความอ่อนโยนเนาะ เด็กทารกตัวเล็กๆ ถึงจะเป็น ไม่รู้สิ เราไม่ชอบอะไรที่เป็นสารเคมีนะคะ พอ เอ็น เจ็ดสิบ ขาวขุ่นแล้วก็เติมเกลือค่ะ วิธีการเติมเกลือต้องค่อยๆเติมนะคะ นี่เราจะเติม ค่อยๆเติมทีละนิด แล้วเราก็คนเกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ คนแล้วก็เติมค่ะ ไปเรื่อยๆเลย ทีละนิดนะคะ คนเกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ให้เข้ากันยิ่งคนนานเท่าไหร่เรายิ่งจะได้เนื้อครีมที่มีความหนืดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเติม น้ำมะกรูดกับน้ำมะนาวที่เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยเติมนะคะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆเติมลงไป แล้วก็คนต่อเลย แล้วก็เกลือ เกลือค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ ทีนี้ไม่เติมเยอะ แค่นี้ค่ะ เติมครั้งละสองหรือสองถึงสามช้อน ช้อน ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติม เป็นระยะนะคะ อย่าให้มีฟอง แต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปล่อยไว้ เดี๋ยวฟองมันก็จะหายไปเองนะคะ เราก็เติมเกลือทีละหนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะแล้วแต่นะคะ แล้วแต่น้ำขนาด เอ่อ ปริมาณน้ำที่เราเติมน้ำลงไปในแต่ละครั้ง นี่ใส่สอง เราก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำมะกรูดน้ำมะนาวนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำหมด ทีนี้ก็คนอย่างเดียวนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงคนติดต่อกันนะคะ คนไปทางเดียวค่ะ จนเราได้น้ำยาล้างจานที่มีความหนืดเนาะ ไม่ว่าไขมันเยอะขนาดไหนล้างออกได้หมดเลยค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เริ่มหนืดแล้ว นี่เราคนจะได้เนื้อครีมจะมีฟองเยอะต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แต่อันนี้เรารีบเนาะ แบ่งไปใช้เลยก็คือกรอกมันก็จะได้ฟอง ฟองครึ่งหนึ่ง น้ำยาล้างจานครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนที่เหลือเราก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืนค่อยมากรอกนะคะ มันก็จะได้น้ำยาล้างจานที่ปลอดสารพิษเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีค่ะ